สวัสดีครับ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าแมลงตัวนี้มันจะลุกได้ไหมเนี่ย มันจะลุกได้ไหมเนี่ย มันจะบินไปได้ไหมเนี่ย มันบินมาแล้วเนี่ย แมลงมีกี่ขา หนึ่ง สอง สาม หกขานะครับ หกขา อ้าว ลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะลุกได้ไหมเนี่ย มันเห็นไฟมันก็บินมานะครับ บินมา ลุ้นกันนะครับ ใครรู้ว่าเป็นแมลงอะไร ใครรู้ว่าเป็นแมลงอะไร แต่ตารู้อยู่นะ ไม่ใช่แมงจีนูนนะ ไม่ใช่แมงจีนูนนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แมงจีนูนนะเนี่ย ได้ 1 นาทีแล้ว ยังลุกไม่ได้เลย <coughs> ยังลุกไม่ได้ <laughs> ยังไม่ช่วยมันนะ ยังไม่ช่วยมันนะเนี่ย ยังไม่ช่วยนะ แมลงชอบ แมลงตัวนี้ชอบหากินตอนกลางคืนนะ กลางคืนจะออกนะ กลางวันมันจะมุดอยู่ในเบ้าโน่น อยู่ในเบ้า มันจะมุดอยู่ในเบ้า ถ้าเป็นเราก็หมดปัญญาแล้วเนาะ <coughs> หงายท้องแล้ว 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 ลุกไม่ขึ้นแล้ว หมุน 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 ลุกไม่ขึ้นแล้ว ทำไงดีวะ <laughs> ทำไงดีวะ หนวดเคราก็อะไรวิชาก็เอาออกมาใช้หมดแล้วเนี่ย จะบินได้เปล่า จะบินได้เปล่า มันดูสิ ลุ้นเลย บินเหรอ มีไหม มีวิชา มีวิชาไหม บินขึ้นได้เปล่า นี่ 2 นาทีแล้วยังลุกไม่ได้เลย ยังลุกไม่ได้เลย <coughs> FC ลองดูสิว่าเป็นแมลงอะไร ตัวใหญ่นะเนี่ย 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 สามตัว สามตัวกินทั้งครอบครัวเลยนะ สามตัวกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะ แมลงตัวนี้น่ะ เคยกิน เคยกิน ดูสิครับ ถ่ายข้างไหนดี ถ่ายข้างนี้ดี ถ่ายข้างนี้ ถ่ายข้างนี้ไว้
ว่ามันตัวที่มัน ข่อยปล่อยไปหั่นบ่เนาะ
ถ่ายข้างนี้ดูสิ
แล้วข้างล่างจ้ะ
รอให้ถึง 10 นาทียังไม่ได้แล้วก็เอาแค่ 7 นาทีก็ได้ 7 นาทีก็ได้ ถ้าลุกไม่ได้ก็จะช่วย จะช่วยนะครับ จะช่วยนะครับ แล้วก็ถ้าหาก FC ใครรู้จัก <coughs> แมลงชนิดนี้นะครับ คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มา ใครรู้จักนะครับ <coughs> ครับ กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ ปฏิเสธก่อนนะครับ ถ่ายคลิปแมลงนะครับ หมุนไป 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 หมุนมา ได้เปล่า หมุนได้เปล่า หมดแล้วสิ หมดแล้วสิ <coughs> หมดแล้ว หมดแน่แล้วเราคราวนี้จะทำก็ยังไงยิ่งคอยคอยไปรถไม่มาสักที
จี้ จี้
คอยรถตุ๊กตุ๊กนี้ก็ไม่เห็นมี
จี้มา เร็วเร็วเอาจี้มา มึงมีกลิ่นนะมึงนะของมึงนะมีกลิ่นนะ กูเคยกินมึงมีกลิ่น นี่กินนี่ของมึงนี่กินไหม จี้มา จี้ เร็ว จี้มา
ลุกไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยนะครับถ้าเราไม่ช่วยลุกไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะหลังมันลื่นนะครับหลังมันลื่นนะครับ หลังมันลื่นนะครับมัน หลังมันจะ หลังแมลงตรงนี้นะมันเหมือนกลมๆนะครับเหมือนกลมๆนะครับ แต่ตารู้นะแมลงชนิดนี้นะครับมันอยู่ที่ไหนนะครับ
เราอยู่ข้างล่าง
มันเกิดจากอะไรนะครับ มันมาจากไหนนะครับ เคยไปขุดนะครับเคยไปขุด เคยไปขุด เคยไปขุด <coughs> แถวไหนครับ จะมีกองขี้ควาย กองขี้ควายนะครับ มันจะเป็นแต่มันจะมีตัวใหญ่แค่นี้แหละครับแต่ตัวเล็กก็เยอะนะครับตัวเล็กเยอะ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย นี่ครับ ช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับ โอ้โหเหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ